จุดประสงค์ของเครื่องดื่มกาแฟผสมน้ำส้มโซดานะคะ เราต้องการจะผลิตเครื่องดื่มแนวใหม่ที่เป็นการผสมผสานระหว่างกาแฟน้ำผลไม้ แล้วก็น้ำโซดา เพื่อให้ได้รสชาติที่สดชื่นนะคะ แล้วก็มีวิตามินที่สูง น้ำตาลที่ต่ำ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูง แล้วก็รสชาติที่กลมกล่อมค่ะ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เราจะใช้เทคนิคการผสมผสานกันระหว่างกาแฟไทยพันธุ์อาราบิก้า แล้วก็กาแฟไทยพันธุ์โรบัสต้านะคะ ให้มีความกลมกล่อมเข้าด้วยกันดีนะคะ เราใช้เทคนิคพิเศษในการที่จะสกัดน้ำกาแฟออกมาที่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูง มีรสชาติที่ดี และให้ความสดชื่นด้วยค่ะ ความยากของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของวิธีการสกัดน้ำกาแฟนะคะ ว่าจะต้องใช้เทคนิคอะไรใช้ปัจจัยอะไรบ้างนะคะ ที่จะมีผลต่อการสกัดทำให้ได้สารต้านอนุมูลอิสระที่สูงที่สุดนะคะ แล้วก็เรื่องของน้ำผลไม้ที่เราจะเอามาใช้กับกาแฟนะคะ ก็จะต้องมีรสชาติที่ลงตัวแล้วก็เหมาะสมกับน้ำกาแฟที่เราสกัดมาได้ค่ะ เพื่อให้สุดท้ายแล้วได้เครื่องดื่มที่มีรสชาติที่กลมกล่อมค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เทคนิคของเราที่เราใช้ เราสามารถใช้กับกาแฟที่เป็นกาแฟพันธุ์ไทย กาแฟต่างประเทศ หรือกาแฟที่เป็นชนิด decaf นะคะ หรือว่ากาแฟที่มีกระบวนการสกัดคาเฟอีนออก ผู้ประกอบการท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อได้มาที่คณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ